สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการแลกเงินบัตร True Money ฟรีนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการแลกบัตร True ให้ดูเลยนะครับจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับบัตร True Money ฟรีดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปกันเลยว่าต้องทำแบบไหนถึงจะได้รับบัตร True Money แบบฟรีๆนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาบัตร True Money ฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์ในการทำบัตร True Money ฟรีเนี่ยเราสามารถทำได้ ห้าสิบ บาทขั้นต่ำนะครับสำหรับบัตร True แลกเงินได้สูงสุดที่ ห้าร้อย บาทเลยนะครับวิธีการทำทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครในส่วนของการทำเงินเนี่ยก็สามารถไปสมัครกันได้นะครับช่องทางที่ใช้ในการทำบัตร True เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับที่มีชื่อว่า Z.com Research นะครับใครที่เคยสมัครแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นเข้าทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยสมัครลิงก์การสมัครนะครับผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าเราเนี่ยจะไปค้นหาที่ตัว Google ก็ได้นะเขียนคำว่า Z.com Research นะครับตามด้านซ้ายบนตรงนี้ที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับใน Google เท่านั้นนะพอเราเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าสมัครสมาชิกนะให้เรากดเข้าไปเลยนะครับในการสมัครเนาะสำหรับวิธีการสมัครนะครับเรามาดูด้านล่างตรงนี้นะครับหนึ่งเลยคือการใส่อีเมลนะครับที่สามารถเข้าดูในส่วนของอีเมลนั้นได้ภายหลังนะครับและก็การตั้งรหัสผ่านอย่างน้อยแปดตัวอักษรขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กและก็ตัวเลขนะครับให้เรากรอกให้ครบเนาะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งในช่องที่สามจากนั้นเนี่ยเลือกจังหวัดวันเดือนปีเกิดเพศและก็ติ๊กถูกในการยอมรับเงื่อนไขแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยหลังจากที่เรากดสมัครไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราตรวจเช็คในส่วนของอีเมลว่ามีอีเมลที่จะต้องยืนยันข้อมูลในการสมัครหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยเราก็ทำการกดสมัครกันได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับพอเราทำการสมัครแล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบเนี่ยหน้าเว็บไซต์เนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับซึ่งทางเว็บไซต์ Z.com Research เนี่ยเขาได้อัปเดตในส่วนของหน้าเว็บไซต์ใหม่นะครับแล้วก็การใช้งานเนี่ยดูง่ายยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแต่ละเมนูนะครับว่ามันคืออะไรทำยังไงถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของบัตร True Money Wallet นะครับด้านบนนะครับจะมีการจัดการข้อมูลสมาชิกนะครับถ้าใครยังไม่ได้กรอกข้อมูลเพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปกรอกข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือตรงโปรไฟล์ตรงนี้นะครับในส่วนของเมนูโปรไฟล์เมนูที่ห้านะก็ให้เราไปกรอกข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของหน้าแรกนะครับมันเขียนคำว่า my page นะครับในช่องแรกด้านซ้ายตรงนี้นะครับตรงหน้านี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของคะแนนนะครับที่เป็นตัว Z เนาะ total Z point นะครับอันนี้คือคะแนนของเราที่เราจะใช้ ในการนำไปแลกในส่วนของบัตร True Money หรือว่าของรางวัลอื่นๆนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยหาได้ สอง วิธี หนึ่ง คือการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามเนาะถึงจะได้รับในส่วนของคะแนน แบบที่สอง ที่เราจะได้รับในส่วนของคะแนนก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนั่นเองนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตอนนี้จะเป็นในส่วนของประวัติการแลกคะแนนของรางวัลของคุณนะครับ ทั้งหมด สิบ รายการนะ ประมาณ สิบ รายการนะครับ อันนี้ก็เป็นรายการล่าสุดที่ทำการแลกไปทั้งหมดนะครับ มันก็จะขึ้นรายละเอียดตรงนี้ให้เราดูว่ายอดเงินที่เราแลกไปเนี่ย เราแลกตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ เป็นในส่วนของประวัติคะแนนเนาะสำหรับประวัติในส่วนของคะแนนเนี่ย ก็จะเป็น ยี่สิบ รายการล่าสุดนะครับ ตามหัวข้อเลยว่าเราเนี่ยได้รับในส่วนของคะแนนจากช่องทางไหน มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราดูนะ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของประวัติการซื้อสินค้านะครับ ก็จะเป็นของรางวัลอื่นๆนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปแลกรางวัลได้สำหรับสินค้าต่างๆนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรางวัลให้เราดูเพิ่มเติมนะ ก็จะมีให้เราดูตามนี้เลยนะครับเลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับ มากดที่เมนูที่สองได้เลยโอเคนะครับ ในส่วนของเมนูที่สองเนี่ย มันจะเขียนคำว่า Survey เนาะ ในส่วนของการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามทั้งหมดของเราเนี่ย เราสามารถกดเข้ามาดูตรงเมนูนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะเข้าดูในส่วนของอีเมลก็ได้นะ ในส่วนของตัวอีเมลที่เราใช้สมัครเนี่ย มันจะมีอีเมลแจ้งเตือนเข้าไปเมื่อมีแบบสอบถามเข้ามาให้เราทำนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คได้ตรงนั้นนะครับแบบสอบถามนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคะแนนนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง คะแนนขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นการตอบข้อมูลต่างๆ ตามหัวข้อของแบบสำรวจเนาะ เราก็มาดูได้เลยนะครับว่าหัวข้อแบบสำรวจเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร อย่างเช่นแบบสำรวจนะครับ เกี่ยวกับตัวคุณนะครับ ตั้งแต่ สอง คะแนนถึง แปด คะแนน อ่า อันนี้ก็หมดอายุนะครับผม อันนี้ก็ยังไม่สำเร็จเนาะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็กดดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะมีแบบสอบถามเพิ่มเติมเนาะที่เราสามารถทำได้เลยนะครับอันนี้ก็ในส่วนของเมนูแบบสอบถามเนาะ ต่อไปเมนูที่สามนะครับ มันจะเขียนคำว่า redeem นะครับ ให้เรากดเข้ามาตรงนี้เลย ในการแลกของรางวัลนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะ อ่า โอเคนะครับ พอเรากดเข้ามาในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับ อันนี้มันก็จะขึ้นของรางวัลทั้งหมดเลยนะครับ ให้เราดูว่ามีของรางวัลอะไรบ้างที่เราสามารถแลกได้นะ ส่วนใครที่จะเลือกเป็นของรางวัลอื่นๆเนี่ย ก็ต้องดูคะแนนให้เพียงพอตามที่เราต้องการแลกก่อนนะครับ ส่วนในส่วนของบัตร True นะครับให้เรากดตรงนี้คำว่าบัตรเติมเงินนะครับ กดเข้ามาเนี่ยมันก็จะเลือกเฉพาะในส่วนของบัตร True นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Garena Shell นะครับ ที่ใครเล่นเกมของค่าย Garena อยากจะเอาไปเติมเกมใน Garena นะครับ ก็สามารถเลือก Garena Shell Card ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นทรัลนะครับ อันนี้ก็ สองพัน คะแนนเนาะ เป็น ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็เป็น Steam Wallet Card นะ ห้าสิบ บาทนะครับผม ใช้ สองร้อย กว่าคะแนน สำหรับบัตร True นะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะ สองร้อย คะแนนเนาะ แล้วก็แลกได้สูงสุดถึง ห้าร้อย บาทนะครับ ใช้อยู่ที่ สองพัน คะแนน ผมมีคะแนนในการแลกเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน หกร้อย กว่าคะแนนเนาะผมก็จะเลือกเป็นในส่วนของ ห้าร้อย เนี่ยสองใบนะครับแล้วก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งใบนะวิธีการแลกก็กดเลือกรายการได้เลยกดเข้าไปนะครับคลิกให้ให้มันขึ้นหน้าแลกรางวัลเนาะพอมันขึ้นหน้านี้นะครับเราก็กดเลือกรายการที่เราต้องการแลกเลยว่าเราจะทำการแลกรายการอะไรถ้าเราเลือกเป็น True นะครับก็กดเลือกนะครับแล้วก็กดยืนยันพอเรากดยืนยันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่เราได้ทำการยืนยันข้อมูลไว้นะครับก็ให้เรากดขอรหัส โอ ที พี ตรงนี้เลยจากนั้นเนี่ยเขาก็จะส่งเข้าไปที่ซิมมือถือของเรานะอ่าโอเคนะครับพอเราได้รับในส่วนของรหัส โอ ที พี มาแล้วเนี่ยก็ให้เรากรอกลงในช่องได้เลยจากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการกดยืนยันนะครับพอเรากดยืนยันเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เรายืนยันอีกรอบหนึ่งก็ให้เรากดยืนยันได้เลยโอเคนะครับได้ทำการแลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยคะแนนก็ยังเหลือนะครับอยู่ที่หกร้อยคะแนนเนาะเดี๋ยวจะทำการกดแลกให้หมดเลยวิธีการแลกก็เข้าไปที่เดิมนะครับแล้วก็กดติ๊กรายการนะครับสลับ True นะแล้วก็กดยืนยันได้เลยเลือกรายการที่เราต้องการแลกนะครับหกร้อยคะแนนเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ True Money นะครับก็กดยืนยันเหมือนเดิมจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับกดขอรหัส โอ ที พี เหมือนเดิมเลยอ่าโอเคนะครับพอเราได้รับรหัสโค้ด โอ ที พี มาแล้วเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ลงไปในช่องนี้ได้เลยนะครับทั้งหมดสี่ตัวนะพอเรากรอกโค้ดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กดยืนยันได้เลยอ่าโอเคนะครับได้ทำการแลกรางวัลเสร็จเรียบร้อยนะครับวิธีการตรวจสอบนะครับก็ให้เรามากดที่ประวัตินะครับตรงนี้นะเมนูด้านบนนะครับจะมีคำว่าประวัติอยู่ให้เราเนี่ยทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันก็จะมีในส่วนของประวัติการแลกคะแนนนะครับสามรายการล่าสุดที่กดแลกไปนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมคือรายการนี้เลยซึ่งในการแลกเนี่ยผมไม่ได้แลกในวันเดียวกันเนาะผมแลกวันที่ สิบเจ็ด สองรายการนะครับแล้วก็วันที่ สิบแปด หนึ่งรายการตรงนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับเมื่อทำการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet ให้ดูนะครับวิธีการใช้งานในส่วนของ Z.com Research ทำอย่างไรถึงจะมีในส่วนของรายได้เข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet นะสำหรับวิธีการหารายได้นะครับแบ่งเป็นสองวิธีแล้วกันนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจนะครับในการตอบในการรับคะแนนเก็บคะแนนนะครับแล้วก็วิธีที่สองจะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนทำในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับในส่วนของเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านบนนะครับมีทั้งหมดห้าเมนูเนาะก็จะมีในส่วนของหน้าแรกนะครับที่เป็น My Page นะครับในหน้านี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของคะแนนนะครับที่เป็นตัว Z ตรงนี้นะครับ Total Z Point นะครับสี่สิบสี่คะแนนคงเหลือนะแล้วก็เป็นในส่วนของ Today Z Point นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคะแนนที่เราสามารถดูได้ประวัติการแลกคะแนนของรางวัลล่าสุดของคุณนะครับมันก็จะขึ้นรายละเอียดตามนี้เลยนะครับรายการที่เราแลกไปล่าสุดเนี่ยมันจะขึ้นที่ด้านบนนะแล้วก็ต้องรอการตรวจสอบส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นประวัติคะแนนยี่สิบรายการที่เราได้รับมาล่าสุดนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีในส่วนของประวัติการซื้อสินค้านะครับโดยการใช้คะแนนแลกเปลี่ยนในส่วนของสินค้าต่างๆนะครับอันนี้ก็จะมีของรางวัลให้เราดูเพิ่มเติมนะเราสามารถกดดูตรงนี้ได้ต่อไปนะครับเมนูที่สองเขียนคำว่า Survey นะ Survey เนี่ยจะเป็นในส่วนของการตอบแบบสำรวจหรือว่าทำแบบสอบถามนั่นเองเราก็สามารถเข้ามาทำตรงนี้ได้ ในการทำแบบสอบถามนะครับ ก็จะมีคะแนนตรงนี้ให้เราดูนะ ตั้งแต่ สอง คะแนนถึง สิบ คะแนนนะครับ และก็จะมีวันหมดอายุให้เราดูเนาะ รายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้เราสามารถทำการดูเพิ่มเติมได้สำหรับแบบสำรวจนะครับ ในส่วนของคะแนนเนี่ยก็อยู่ที่การตอบของเราเนาะว่าเราจะตอบผ่านหรือว่าไม่ผ่านนะครับ ในส่วนของ Redeem นะครับ Redeem ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยนของรางวัลนะครับ แล้วก็กดเข้ามาดูของรางวัลต่างๆได้นะสำหรับของรางวัลก็มีตามนี้เลยสำหรับของรางวัลอื่นๆ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือเนี่ย ถ้าเราอยากจะทำการแลกนะ เราจะต้องเก็บคะแนนให้ถึงตามที่เขากำหนดแค่นั้นเลยนะครับ คะแนนเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าเป็นมือถือที่คะแนนไม่สูงมากนะ จะอยู่ที่ Samsung Galaxy เอ สามสิบสี่ นะครับ คะแนนเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับผม แล้วก็เป็นในส่วนของ vivo วาย ยี่สิบเจ็ด นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็น สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กว่าคะแนนเนาะ สามารถทำการแลกได้เหมือนกันถ้าเรามีคะแนนถึงนะครับ ถ้าใครไม่อยากเก็บเยอะเนี่ยก็แนะนำเป็นบัตร True นะ บัตร True เนี่ยใช้เพียงแค่ สองร้อย คะแนนเท่านั้นนะครับ ในส่วนของ ห้าสิบ True Money สำหรับสายเล่นเกม Garena นะครับ ก็สามารถแลกได้เป็น Garena Shell แปดสิบ คะแนนแลกได้ ยี่สิบ บาทของ Garena Shell นะต่อไป Referral นะครับ ในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับ เป็นกิจกรรมแนะนำเพื่อนนะ มีทั้งหมด สาม ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง Copy ยู อาร์ แอล ที่เราสามารถนำไปโพสต์ตามช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยนะครับ จะมีลิงก์ตรงนี้นะครับ สามารถกดแชร์ได้นะ ขั้นตอนที่สอง ส่งให้เพื่อนนะครับ ก็คือการแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆ หรือว่าจะส่งให้ผ่านแชทโดยตรงก็ได้ ขั้นตอนที่สามนะครับ เพื่อนสมัครสมาชิกและทำแบบสอบถามรับคะแนนเลยนะครับ อันนี้ก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ เขาก็จะมีช่องทางให้เราดูนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีจำนวนเพื่อนที่เราสามารถแนะนำไปนะครับ ทั้งหมดกี่คน และก็มีในส่วนของไทม์ไลน์การรับคะแนนสำหรับคุณและก็เพื่อนของคุณให้เราดูเนาะ อันนี้คือการดูนะครับว่าเราจะได้รับคะแนนเท่าไหร่เชิญเพื่อนเพื่อนได้รับกี่คะแนนประมาณนี้เลย ส่วนเมนูสุดท้ายนะครับ มันเขียนคำว่าโปรไฟล์ก็คือการกรอกข้อมูลส่วนบุคคลเนาะ อันนี้ก็สามารถมากรอกรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Z.com Research นะครับ ในส่วนของการสมัครการใช้งานต่างๆ ก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับบัตรทรูทำการแลกไปแล้วเนี่ยก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเนาะ ถ้าได้รับการอนุมัติยอดเงินเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปเติมในส่วนของบัตรทรูให้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ